แมตช์ต่อไปของ The Rock ใน WWE Rhea Ripley เป็นแพนิค และเบื้องหลังการคุมงานที่ทำได้อย่างยอดเยี่ยมของ Triple H สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรื่องมวยปล้ำ wrestory นะครับ กลับมาพบกับโดโมเช่นเคยครับ กับคลิปที่เราจะหยิบเรื่องราวมวยปล้ำมาเล่าให้ฟังกันนะครับ คลิปนี้ครับเป็นเรื่องราวของ The Rock ครับที่เรียกได้ว่าได้มีการเปิดเผยถึงเบื้องหลังเรื่องราวต่างๆนะครับ แมตช์ต่อไปของเขาใน WWE แล้วก็เรื่องราวของการฝึกซ้อมต่างๆนะครับเป็นอย่างไรเดี๋ยวติดตามกันนะครับ รวมถึงเรื่องราวของ Rhea Ripley เป็นแพนิคก่อนการขึ้นปล้ำแล้วก็เบื้องหลังครับในการคุมงานใน WWE ของ Triple H เป็นอย่างไร เดี๋ยวเราว่ากันถึงรายละเอียดในคลิปนี้นะครับเพื่อนๆหลังจากฟังไปแล้วรู้สึกอย่างไรสามารถคอมเมนต์ได้ครับใต้คลิปด้านล่างแล้วก็ฝากด้วยครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องของเรื่องมวยปล้ำ wrestory และถ้าใครอยากที่จะสนับสนุนเพิ่มเติมสามารถที่จะสนับสนุนได้ครับผ่านทางระบบ Super Thanks ในคอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่าง หรือว่าในส่วนของสปอนเซอร์ก็สามารถติดต่อนะครับผ่านทางเพจ Facebook ของเรื่องมวยปล้ำ wrestory ได้เลยนะครับ เราเริ่มครับจากเรื่องราวของ The Rock ครับเอาจริงวันนี้ก็ต้องบอกว่าเราเนี่ยจะพูดคุยถึงเรื่องราวของ The Final Boss นะเยอะหน่อยนะเพราะว่าได้มีทั้งในมุมของข่าวสารและเหมือนที่บอกว่า The Rock เองก็ได้มีการออกมาอัปเดตผ่านทางช่องทาง Instagram ส่วนตัวของเขาด้วยเช่นกันนะว่าอ่ามีอะไรยังไงบ้างเบื้องหลังนะแต่เราเอาในมุมของข่าวสารก่อนก็แล้วกันผมว่าหลายๆคนถ้าได้ฟังคลิปก่อนๆก็น่าจะพอรู้พอจะมองเห็นภาพไปแล้วเพราะเราก็ได้มีการหยิบมาพูดคุยไปบ้างแล้วเนาะ นะครับ แต่ทีเนี้ยเรามาคุยกันถึงเรื่องราวที่ว่าแมตช์ต่อไปของ The Rock ก่อนหน้านี้เราเคยคุยกันว่า The Rock เนี่ยอ่ะแน่นอนว่ากับศึกใหญ่และ WrestleMania ปีหน้า ถูกวางว่าเขาเนี่ยจะเป็นอ่าผู้ท้าชิง หรือว่าจะเป็นแมตช์ที่เจอโคดี้โรสในศึก WrestleMania ปีหน้า Wrestling Observer รายงานครับว่า The Rock เนี่ย โอเค อยากที่จะร่วมงานกับโคดี้โรสมากในตอนนี้ กับการเป็นคู่เอกของ WrestleMania สี่สิบเอ็ด The Rock บอกว่าเขาอยากร่วมงานกับโคดี้โรสในแมตช์ระดับ Main Event ของมาเนียปีหน้า ซึ่งผมว่าเราก็ได้เห็นมาแล้วกับสิ่งที่เกิดขึ้น อ่าแล้วมันก็ชัดเจนว่ามันจะไปในทิศทางไหน อันนี้หมายถึงที่เกิดใน Raw เนาะนะครับ อ่าซึ่งมันอาจจะแปลว่าโคดี้โรสอาจจะได้ถือแชมป์โลกจากนี้ไปอีกหนึ่งปีก็เป็นได้ นะครับขณะที่ในกรณีของการพูดถึงแมตช์ถัดไปของ The Rock หลังจากนี้ นะครับแมตช์ต่อไปของ The Rock นั้นจะเป็นแมตช์อะไรเป็นยังไงบ้าง ในรายงานของ Observer ครับเปิดเผยว่า ตอนนี้ ยังไม่ได้มีแผนถัดไปนะของ The Rock ว่าจะกลับมา แมตช์ต่อไปเนี่ยเมื่อไหร่ตอนไหน นะครับแน่นอนมีการพูดคุยหลักๆก็คือแค่เรื่องของแมตช์ในศึก WrestleMania ปีหน้าเท่านั้น นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเหมือนที่เรารู้กันว่าที่แท้จริงคือว่า The Rock ไอ้ที่กลับมารอบนี้เนี่ยเขาอยากที่จะเรียกว่ากลับมาแล้วก็ขึ้นปล้ำกับโรมันเรน แล้วก็อาจจะจบอาชีพการปล้ำไปเลย เออนั่นคือนั่นคือที่เป็นนะแต่โอเคแผนมันเป็นอย่างนั้นไม่ได้ก็ต้องบิดกลับสับมา The Rock ไปปล้ำ tag team ซึ่งเป็นไอเดียเขาเองนะ tag team เนี่ยอ่า The Rock โรมันเจอเซตกับโคดี้เป็นไอเดียของ The Rock ที่นำเสนอไปทางฝั่งครีเอทีฟเนาะ นะครับนะเหมือนที่เราเห็นกันแหละสถานการณ์เป็นแบบนั้น นะสุดท้ายก็เลยว่ามันมันไม่ได้เป็นมันไม่ได้จบอย่างที่อย่างที่คิดในตอนแรกทำให้ก็จะต้องมีการเปลี่ยนแผนค่อนข้างจะเยอะ นะครับคือถ้าให้รายงานนะครับตามรายงานข่าวที่ได้รับมาในณขณะนี้เนี่ย อาจจะเกิดขึ้นได้ก็ได้นะในแมตช์ในปีนี้ The Rock อาจจะขึ้นปล้ำก็ได้แต่ยังไม่ถูกล็อก นะในช่วงปีนี้ นะครับก็เดี๋ยวรอติดตามกันไม่แน่อาจจะโผล่มาอีกทีก็คือ WrestleMania ปีหน้าเลยก็ได้เพราะว่านอกจากข่าวที่เรากำลังคุยอยู่ในตอนนี้ The Rock เองก็เป็นคนพูดนะครับผ่านทางคลิปใน Instagram ส่วนตัวที่มีการอัปเดตนะเหมือนที่ผมบอกว่าวันนี้ย้ำอีกทีว่ามันอาจจะ เยอะหน่อยสำหรับเรื่องราวของ The Rock เพราะว่าเรา เพราะเขาบังเอิญลงคลิปพอดีแล้วก็ก็พูดอยู่ประมาณสี่นาทีแต่ผมก็ คือผมฟังเนี่ยผมก็แปลกใจว่าอ้าวคลิปมันจบแล้วเหรอคือไม่แน่มันอาจจะมีตัวเต็มกว่านี้ก็ได้นะแต่ผมบอกให้ฟังว่าที่ผมแปลมาเนี่ยมันมาจากคลิปที่อ่าคลิปมันมีความยาวประมาณสักสี่นาทีกว่าๆนะครับสี่นาทีกว่าๆก็เล่าถึงเรื่องราวต่างๆเนาะ นะจริงเพิ่งลงล่าสุดนี่แหละนะครับแต่ว่ามันก็จะเป็นวันที่สิบสี่เนาะสิบสี่เมษายนของฝั่งอเมริกา นะครับ The Rock บอกว่า อ่า สุขสันต์วันวันที่สิบสี่เมษายนวันอาทิตย์ของทุกคนนะครับอ่าขอให้ทุกคนมีความสุขในช่วงสุดสัปดาห์นะ ไปหาอย่าลืมไปหาอะไรทำสนุกอ่าสนุกสนุกทำกันล่ะเออไม่ว่าจะเป็นอาจจะเป็น cheat meal บ้างดื่มบ้างเล็กน้อยนู่นนี่นั่นว่ากันไป โอเคเข้าเรื่องของเรากันดีกว่า ผมอยากจะพูดถึงหลายๆคำถามหลังจากศึก WrestleMania หลายคนถามมาว่าผมรู้สึกอย่างไร ร่างกายผมหลังจากเจอการปล้ำโหมแมตช์อย่างหนักเลย สี่สิบห้า นาที ข้อแรกครับผมขอขอบคุณทุกคนมากๆที่ support ผมในศึก WrestleMania กับการบิวอัพที่ผมพยายามช่วยสร้างอย่างเต็มที่เพื่อสร้าง WrestleMania และทำให้มวยปล้ำกลับมาเจ๋งอีกครั้งหนึ่ง อ่า แน่นอนมันเกิดขึ้นจาก The Final Boss เออ เราพยายามทุบทุกสถิติที่เคยเป็นมาสำหรับ WrestleMania เราทำทุกอย่างเพื่อแฟนๆ และ อ่าเราทำเพื่อแฟนๆ ที่มี passion อย่างพวกคุณทุกคน เรื่องราวต่อมาคือความรู้สึกของร่างกายของ The Rock เป็นยังไงบ้าง ความรู้สึกของร่างกายของผมหลังจากขึ้นปล้ำในศึก WrestleMania ต้องยอมรับว่าแม่ง banged up มาก แม่งพังมากข้างใน นะ ซึ่งความรู้สึกเหมือนกับลูกหมาข้างถนน เออแต่มันก็คือเรื่องปกติแหละครับ ของวงการมวยปล้ำนะ หรือว่าไม่ว่าจะเป็นกีฬาต่อสู้ต่างๆ เอ็ม เอ็ม เอ ยู เอฟ ซี หรือว่าการชกมวย คุณต้องเข้า training camp ฝึกหนัก แล้วก็ไปสู้และกลับออกมาแบบที่ไม่มีอาการบาดเจ็บ ผมรู้สึกเจ็บนะ แต่โชคดีที่มันไม่ได้เป็นอาการบาดเจ็บที่แบบกล้ามเนื้อกล้ามเนื้ออะไรแบบนี้ ซึ่งนั่นคือสิ่งสำคัญที่สุด การที่ได้ปล้ำไม่ว่าจะเป็น สี่สิบ นาทีแบบนั้น หรือว่าอาจจะน้อยกว่านี้ ยังไงเนี่ยกลับมาก็ต้องรู้สึก banged up บ้างอยู่แล้ว สำคัญที่สุดสำหรับผมคือการที่ไม่บาดเจ็บก็เป็นพอ ผมรู้สึกว่าร่างกายของผมโอเคนะ ผมเตรียมความพร้อมในการเข้า training camp สิบสอง สัปดาห์เต็ม เพื่อการขึ้นปล้ำในศึก WrestleMania ครั้งนี้ ผมคิดว่าไซส์ของผมโอเค ร่างกายเนี่ยเต็มที่นะ ผมมีน้ำหนัก สองร้อยแปดสิบห้า ปอนด์ในตอนที่ขึ้นปล้ำ ผมขยับได้เร็วดี รวดเร็วแบบที่ควรจะเป็น ผมอยากที่จะเรียกว่าตามพวกเขาให้ทัน ก็คือหมายถึงว่าตามพวกอ่าพวกโรมันเรนอ่าเซธโคดี้ให้ทันนะนะ อ่าผมต้องทำร่างกายให้เหมาะสมนะครับ เพราะว่าพวกเขาเนี่ยขึ้นปล้ำตลอดอยู่แล้ว ขณะที่ผมเนี่ยไม่ได้ปล้ำมานานนะตอนที่ผมฝึกซ้อมผมก็มีเวทีในที่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นฮาวายอ่า Southern California แล้วก็จอร์เจีย นะซึ่งแน่นอนว่าในการเตรียมพร้อมสู่ WrestleMania ครั้งนี้ผมเตรียมความฟิตนะของร่างกายให้มันฟิตพอจริงๆ และผมก็แฮปปี้มากๆกับผลลัพธ์ที่ได้กลับมา และแน่นอนครับว่าผมก็ต้องขอแสดงความยินดีกับโคดี้โรสด้วยนะแชมป์โลกคนใหม่ใช่ไหมแต่ก็อยากให้รู้นะว่า Final Boss เมื่อกลับไปจะกลับไปเล่นงานโคดี้โรสแน่ๆ ส่วนโรมันเรนส์ผมก็ขอแสดงความยินดีกับญาติของผมด้วยแล้วกัน สามเกือบสี่ปี มันถือว่ามหัศจรรย์เป็นอย่างมากกับการถือแชมป์โลกมาอย่างยาวนานและผมก็ภูมิใจกับคุณมากนะ ส่วนอีกคนนึงที่ผมคิดว่าเขาน่าจะเป็น เอ็ม วี พี คือส่วนตัวผมส่วนตัว The Rock นะ ส่วนตัวผม ผมให้เขาเป็น เอ็ม วี พี เลยของศึก WrestleMania Seth Freakin Rollins เขาสุดยอดมาก ถือเป็นเกียรติครับที่ได้ขึ้นปล้ำกับนักมวยปล้ำอีกสามคน พวกเขายอดเยี่ยมอยู่แล้ว เป้าหมายต่อไปของผม ผมจะโฟกัสไปที่ศึก WrestleMania ปีหน้า แต่นั่นก็คือเรื่องของอนาคต รอติดตามแล้วกันครับ ประมาณนี้อันนี้คือคลิปประมาณ สี่ นาทีเนาะที่ผมแปลมาแปลแบบเต็มๆครบๆเลยว่า The Rock นั้นพูดอะไรบ้างในคลิปนี้ ซึ่งแน่นอนว่าก็จะมีการพูดถึงเบื้องหลังในการที่เตรียมความพร้อมในการฝึกซ้อมขึ้นปล้ำในศึก WrestleMania ครั้งนี้อย่างแรกที่ผมว่าเราเห็นชัดเจนคือร่างกายของ The Rock ฟิตมากนะ คือการเป็นนักมวยปล้ำผมว่าถ้าอธิบายเพิ่มเติมคือว่าแค่ความฟิตมีกล้ามโตมันไม่พอสำหรับการเป็นนักมวยปล้ำเนาะมันต้อง บัมมันต้องนู่นนี่นั่นอ่ะเออต้องเจ็บตัวเออเพิ่มเติมถูกไหมเพราะนั้นการที่ The Rock ไม่ได้ปล้ำมา เกือบเกือบสิบปีเนาะ หรืออาจจะเกินด้วยซ้ำเพราะว่าถ้าแมตช์ปล้ำจริงจังของ The Rock มันต้องย้อนไปน่าจะ WrestleMania ยี่สิบเก้า กับจอห์นซีนาแต่ถ้าเป็นซึ่งแมตช์นั้น The Rock จบแมตช์นี่บาดเจ็บด้วยนะเผื่อใครไม่รู้นะคือเจ็บแต่ฝืนปล้ำไม่จบนะ เออแล้วก็แล้วก็จะมีแมตช์กับเอริกโรเวนในใน WrestleMania สามสิบสองถูกไหมแต่ว่าอันนั้นมันก็ มันก็คือ The Rock ใส่ท่าไม้ตายแค่นั้นน่ะเออมันไม่มีอะไรนะคือมันไม่ต้องมาฟิตร่างกายแบบนี้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าคราวนี้ The Rock เนี่ยเตรียมตัวดีมากนะครับซึ่งไม่แปลกหรอกเพราะว่าเหมือนที่บอกว่าเขาก็เตรียมพร้อมเพื่อเจอโรมันถูกไหมเจอโรมันแล้วเขาก็อาจจะจบเลยก็ได้ก็เลยเตรียมพร้อมให้มันดีที่สุดซึ่งเราก็เห็นว่ามันออกมาดีที่สุดแล้วซึ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องของร่างกายเขาการอัดหนักหรือว่าการปล้ำในหลักสี่สิบนาทีหรือว่า อะไรต่างๆรวมถึงสไตล์ปล้ำด้วยเนาะที่ที่มันเหมาะกับเขามากขึ้นทำให้ผมว่ากลับมารอบนี้มันดูดีกว่าเมื่อสิบกว่าปีก่อนมากๆนะร่างกายดูพร้อมมันดูแก๊สไม่หมดอ่ะ ย้อนไปตอนนู้นเจอจอห์นซีน่ามันดูแก๊สหมดอ่ะมันดูแบบหมดแรงนึกออกไหมแต่อันนี้มันดูแบบ Final Boss อ่ะแข็งแรงเออพร้อมสู้อะไรแบบนี้นะรวมถึงหลายๆอย่างรวมกันนะก็ The Rock ก็ทำเต็มที่เพื่อให้ได้ปล้ำอ่าในศึก WrestleMania ครั้งนี้แล้วก็ได้ผลลัพธ์ออกมาดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ขณะที่ก็ยังมีการชื่นชมเนาะคือแน่นอนก็ต้องพูดทิ้ง storyline ไว้หน่อย นะครับก็ก็ยินดีกับโคดี้แต่ว่าก็ต้องทิ้งสำหรับเรื่องที่ถูกปูไว้แล้วบนหน้าจอในศึกรอตอนที่ผ่านมาขณะที่โรมันเนี่ยก็ย้ายเขาไปแล้วแล้วก็ชื่นชมนะเซธฟริกกินโรลลินส์ที่ก็ทำได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆเนาะในช่วง WrestleMania ล่าสุดนะครับซึ่งอ่ะเราไปกันที่ข่าวต่อมาเป็นเรื่องราวของพี่เซธได้แหละนะครับ นะหลังจากที่เรียกได้ว่าทำงานหนัก ตลอดช่วงปีที่ผ่านมาผมไม่รู้นะว่าเพื่อนๆหลายๆคนรู้สึกอ่าชื่นชมหรือว่าอะไรยังไงเซธโรลินมากแค่ไหนผมไม่รู้เหมือนกันนะแต่ผมว่าเซธโรลินเองก็ควรที่จะเป็นคนที่ได้รับอ่า respect จากแฟนมวยปล้ำมากๆอีกคนหนึ่งนะโดยเฉพาะแฟน ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี เนาะเพราะว่าเซธเนี่ยทำเต็มที่เสมอ นะทำเต็มที่เสมอครับ ในการเรียกว่าออกไป perform ต่างๆเนี่ยนะครับ คืออย่างศึก WrestleMania ครั้งนี้เขาก็ทำเต็มที่แมตช์ตัวเองอ่าแมตช์ชิงแชมป์โลกอ่า ก็ก็แพ้แมตช์อ่าแมตช์ tag team ถูกไหมในคู่เอกก็ขึ้นปล้ำอะไรอย่างนี้รวมถึงยังมีส่วนในคู่เอกคืนที่สองด้วยในแมตช์โคดี้โรมัน นะครับก็ผมว่าหลายๆคนก็น่าจะมองเซตในคล้ายๆกับกับที่ The Rock พูดเนาะก็คือเป็น เอ็ม วี พี นะเป็นเรียกว่าเป็น star เด่นคนนึงเลยของศึก WrestleMania ครั้งล่าสุด นะเช่นกันฝั่งของ Becky Lynch ก็ทำงานหนักนะสองผัวเมียสามีภรรยานะก็ทำงานหนักตลอดช่วงปีที่ผ่านมาก็ได้รับรางวัลและตอนนี้ก็คือการไปพัก นะตามรายงานนะครับของ Wrestling Observer เปิดเผยว่าทั้งคู่เนี่ยนะเตรียมที่จะไม่ใช่เตรียมสิต้องบอกว่าจบมาเนี่ยปั๊บก็ได้พักเลยจะเห็นว่าทั้งคู่ก็ไม่ได้โผล่หน้าจอ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี แล้ว นะครับรวมถึงระหว่างนี้ก็คงจะกลับไปมีการอาจจะไปแบบเลี้ยงเลี้ยงลูกประมาณนึงแล้วก็มีการเจรจาสัญญาเพิ่มเติมเพราะอย่าลืมว่าทั้งสองคนก็ยังไม่ได้มีการต่อสัญญากับ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ก็ยังคงใช้คำว่ายื้อยุดฉุดกระชากกันอยู่ นะครับนะคือฝั่งฝั่งลูกจ้างก็อยากได้เงินเพิ่มขึ้นส่วน ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ก็อาจจะต้องคิดเยอะหน่อยกับการให้เงินต่างๆนะ เดี๋ยวรอดูกันแต่ผมเชื่อว่าถ้าถ้าเรามองในมุมว่า appreciate สิ่งที่ สิ่งที่ทั้งคู่ทำเนาะสำหรับ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ในช่วงปีที่ผ่านมาก็ควรจะให้เงินเยอะขึ้นแหละแบบที่ควรจะเป็นนะเดี๋ยวรอติดตามกันว่าเป็นอย่างไร อ่ะทีนี้เรายังอยู่ต่อครับกับศึก WrestleMania นะครับกับเรื่องราวของ Triple H ถือเป็นคำชื่นชมกับวิธีการทำงานหลังฉากนะของ Triple H แต่เนี้ยเป็นการชื่นชมจากแขกรับเชิญเป็นคนนอก นะอย่างบูลลี่เรย์นะไม่ว่าคุณจะชอบหรือไม่ชอบบูลลี่เรย์แต่อันนี้ผมว่าก็ ฟังได้เออแน่นอนหลายๆครั้งเขาก็พูดโอเคบางครั้งก็อาจจะพูดแบบเลอะเทอะบ้างเอาว่าไปแต่ว่าใน WrestleMania อย่างที่เรารู้กันครับว่าบูลลี่เรย์เนี่ยหรือบับเบอร์เรย์ดัตลีย์เนี่ยนะได้เป็นเรียกว่าแขกรับเชิญในการไปเป็นกรรมการพิเศษในแมตช์ Philadelphia Street Fight ถูกไหมซึ่ง เขาก็ได้มีการ พูดถึง นะพูดถึงการทำงานเบื้องหลังของ Triple H นะครับซึ่งแน่นอนว่ากับการที่ Triple H เนี่ยมีส่วนร่วมกับนักมวยปล้ำทุกคน อย่างเรียกว่าลงรายละเอียด detail เนี่ย มันพิเศษมากเมื่อเทียบกับวินซ์แมน นะครับ บูลลี่เลให้สัมภาษณ์บอกแบบนี้เขาบอกว่า คุณเนี่ยจะไม่ได้มีโอกาสพูดกับวินส์แบบจริงๆจังๆนะเมื่อหลังจบแมตช์ของคุณณวันนั้น นะเพราะว่าคุณกลับมาคุณกลับมาหลังฉากกลับมาที่ Gorilla Position คุณจะไม่ได้คุยกับวินส์ นะครับอืมคืออย่างมากเนี่ยวินก็คงจะอ่ะชูนิ้วโป้งถ้าทำได้ดีชูนิ้วโป้งเออนะจะได้รู้ว่าเฮ้ยเองทำดีแล้วแค่นั้น แต่ก็จะไม่ค่อยได้มีการตอบโต้อะไรที่มันชัดเจนหรือว่าเรียกว่าอะไรคือถ้าบอสอยากได้อะไรบอสก็ยังไม่บอกอะไรเงี้ยประมาณนั้น แต่กลับกันสิ่งที่บูลลี่เลชื่นชมอ่า Triple H ก็เขาบอกว่ามันดูเหมือนว่าฮันเตอร์เนี่ยกำลังทำบางอย่างคล้ายๆกับที่พอลเฮแมนเคยทำก็คือการพูดคุยกับนักมวยปล้ำทุกคนหลังจบแมตช์ นะเรียกว่าเหมือนกับเป็นการพูดคุยกับลูกทีมของเขา นะซึ่งผมคิดว่ามันมีความหมายนะต่อนักมวยปล้ำทุกๆคน นะครับซึ่งฮันเตอร์เนี่ยถือว่ามีส่วนร่วมมากกับนักมวยปล้ำทุกคนซึ่งพยายามทำให้ทุกคนเนี่ยเป็นหนึ่งเดียวกันนะมีวิธีการชัดเจนนะมีรูปแบบต่างๆนานา ซึ่งดูแล้วเนี่ยตอนเนี้ย Triple H เนี่ยกำลังเข้ากับเด็กๆได้เป็นอย่างดี นะซึ่งถามว่าเป็นเรื่องแปลกมันก็อาจจะบอกไม่ใช่เรื่องแปลกนะแต่ก็แต่ก็เป็นคำพูดและการจากคนนอกที่ไม่ได้แบบเป็นลูกจ้าง ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี แบบต้องโผล่โผล่มาตลอดก็คือนานๆมาทีก็ได้เจอกับบรรยากาศที่มันแปลกไปเขาก็เลยหยิบมาพูดกัน เพราะจริง Triple H เองเนี่ยกับตอนเนี้ยผมว่ามองไปทั่วๆเนี่ยมันลูก Triple H เยอะมากนะเออตอน เอ็น เอ็กซ์ ที เนาะเด็ก เอ็น เอ็กซ์ ที เนี่ยตอนเขาปั้นขึ้นมาอะไรเงี้ย นะมันก็ทำงานง่ายนะก็ก็เป็นเรื่องนึงที่ต้องหยิบมาชื่นชมกันแล้วมันก็ทำให้นักมวยปล้ำทุกคนเนี่ยอยากที่จะออกไปทำให้ดีที่สุดกลับมาพูดคุยกับบอสพูดคุยแลกเปลี่ยนอะไรต่างๆนานาเพื่อจะพัฒนางานของตัวเองต่อไป นะครับโอเคต่อมาเราไปที่เรื่องราวที่อาจจะเรียกว่า ดูน่าตกใจสักหน่อยก็คือการที่ Rhea Ripley นั้นเป็นแพนิค นะครับซึ่งมันมาจากบทสัมภาษณ์ที่ Rhea Ripley เนี่ยให้สัมภาษณ์นะครับหลังจากขึ้นปล้ำใน WrestleMania ไปแล้วว่าก่อนที่เธอจะปล้ำเนี่ยเธอรู้สึกมีอาการแพนิค แบบหนักมาก ซึ่งก็ไม่ได้ว่าเกิดขึ้นกับเธอบ่อยๆ Ripley บอกว่าฉันมีอาการแพนิคชัดเจนตอนประมาณช่วงสองชั่วโมงก่อนที่จะออกไปปล้ำตัวสั่นรุนแรงแล้วก็รู้สึกกังวลเป็นอย่างมาก ซึ่ง เอ่อเรียกว่า คือถ้าคือถ้าไม่รู้สึกกังวลก่อนเนี่ยก็อาจจะอ่ะเรียกว่า อาจจะรักมวยปล้ำไม่มากพอก็ได้ฉันก็เข้าใจตัวเองเหมือนกันโดยเฉพาะการขึ้นปล้ำต่อหน้าคนจำนวนมากในศึก WrestleMania ซึ่งนั่นเป็นวิธีคิดที่ฉันพยายามจะคิดเหมือนกันนะเออแต่นั่นแหละก็ยังกังวลมากๆเช่นกัน ซึ่งตอนนั้นเนี่ยโอ้โหมันหนักมากจนกระทั่งมันทำให้เหมือนที่บอกนะว่าตัวสั่นอะตัวสั่นมากๆสำหรับ Rhea Ripley นะเออ นะแต่พอดีว่าหลังจากเดินออกจากผ้าม่านเดินไปสู่เวทีไปเจอวงดนตรีที่รักอย่าง Motionless in White ความกังวลทุกอย่างก็ปลิวหายไปทันทีอยู่ในโซนที่เหมาะสมมีความดุดันนะเหมือนมีการ mosh เล็กๆการ mosh แบบสไตล์แบบแบบเมทัลนะเออ นะฉันรู้สึกว่าเหมือนกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่งณเวลาตรงนั้นและนั่นคือสิ่งที่ฉันชอบมากๆเกี่ยวกับวงการมวยปล้ำนะครับซึ่งเอาจริงนอกจากที่ว่าเธอเดินไปข้างหน้าแล้วเจอ Motionless in White ปั๊บวงที่เธอชอบเพลงดุดันมันอยู่ในจุดที่เหมาะสมกับการที่ออกไปสู้อะไรเงี้ยนะฮะ มันทำให้เธอกลับมาปกติขึ้นใช่ไหมเออแต่ก่อนหน้าเนี่ยเธอก็มีการชื่นชมด้วยเป็นตามภาพนี้ก็คือเจสันจอร์แดนที่ปัจจุบันเป็นโปรดิวเซอร์ของ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี เนาะก็มีการเรียกว่าเข้ามาช่วยปลอบ ปลอบใจริปลีย์ก่อนที่จะออกไปปล้ำด้วยเหมือนกัน นะครับ โอเคอ่ะต่อมาต่อมานี่เป็นเรื่องราวของ แมตช์ Dream Match สำหรับหลายๆคนแต่ตอนนี้ผมก็คงไม่หวังแล้วนะ เพราะว่าเรื่องมันเก่าเก่าเออแต่พอดีนะพอดีว่าทางด้านของ Shawn Michaels นะก็ได้มีการพูดถึงแมตช์นี้เช่นกันแมตช์ระหว่าง Shawn Michaels แล้วก็ เอ เจ Styles นะครับซึ่ง Shawn Michaels บอกว่าถ้าเขาจะออกเรียกกลับมาจาก retire และกลับมาขึ้นปล้ำอีกครั้งหนึ่งถ้ามีนักมวยปล้ำแค่คนเดียวบนโลกนี้ที่เขาจะเลือกก็คือ เอ เจ Styles เขาให้สัมภาษณ์ไว้กับทางด้านของรายการ Gorilla Position เขาบอกว่าผมคิดว่าหนึ่งคนที่ผมอยากจะเจอก็คือ เอ เจ นะ นั่นคือที่ผมอยากจะปล้ำด้วยนะเพราะว่าจะเห็นว่าอ่าตอนนี้โอเคแหละมันมีนักมวยปล้ำมากฝีมือมากมายเต็มไปหมด อ่าคุณก็อาจจะมองไปที่พวกเขาบ้างคือผมเองเนี่ย ผมยังรู้สึกแบบนี้มาตลอด นะผมยังรู้สึกแบบนี้มาเสมอเลย ผมเชื่อว่าผมสามารถสร้างแมตช์ดีๆกับ เอ เจ ได้ นะครับ คือผมคิดว่า เอ เจ เนี่ยอ่าและผมเนี่ยมีสไตล์ที่มันใกล้เคียงกันเราทำอะไรหลายๆอย่างคล้ายๆกัน นะครับอืมซึ่งผมรู้สึกว่าผมก็เป็นหนึ่งในคนนึงแหละที่อยากจะเห็นแมตช์นี้เช่นกัน เอ่อผมคิดว่าถ้าหากว่าจำเป็นนะนะถ้าหากมันเกิดขึ้น มันก็อาจจะมีแมตช์นี้หรือ moment นี้ก็ได้ นะครับตามนั้นแต่ก็คงไม่เกิดง่ายๆหรอก ดูทรงแล้วดูทรงแล้วนะไหนๆพูดถึง เอ เจ อันนี้ ผมแวะพูดถึงอันนี้สักหน่อยนึงจริงๆเขียนไว้แล้วแหละบนหน้าเพจ Facebook ของเรื่องมวยปล้ำ Wrestory นะถ้าใครยังไม่ได้ติดตามก็ฝากไปติดตามกันได้นะครับอันนี้คือเรื่องราวโอเคแหละมันยังไม่เกิดขึ้นนะแต่คือผมเชื่อว่าแมตช์ระหว่าง แอล เอ Knight กับ เอ เจ Styles ในศึก SmackDown สัปดาห์หน้าที่เป็นการหาผู้ท้าชิงอันดับหนึ่งนะครับในการชิงแชมป์โลกกับโคดี้โรสในศึก Backlash ที่ฝรั่งเศสเนี่ย ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็ มักจะเลือก เอ เจ ก่อน แอล เอ Knight อันนี้ถ้าเห็นเหมือนกันก็คอมเมนต์เข้ามาคุยได้นะ คือเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้า แอล เอ Knight ไปชิงแล้วก็ไปแพ้ไปว่าวอีกเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยดีกับเขาเท่าไหร่นะเกี่ยวกับเรื่องของโมเมนตัมเนาะถ้าเป็น เอ เจ ไปแพ้ก็ ยังดูโอเคหน่อยเออดูโอเคหน่อย นะครับซึ่ง อันเนี้ยแน่นอนว่าทั้งคู่เนี่ยหนึ่งคือไม่เคยเจอมาก่อนบนเวทีแมตช์แท็กทีมก็ไม่เคยเจอการปล้ำอะไรต่างๆไม่เคยเจอเลยครับไม่ว่าจะอยู่ค่ายไหนมีช่วงเวลาที่เคยอยู่ค่ายเดียวกันก็ไม่เคยได้เจอกันคืออย่างเช่นสมมุติแบบอ่า เอ เจ Styles ย้ายมาอยู่ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี โคดี้ตอนนั้นเป็น Stardust อะไรเงี้ยแม่งอยู่คนละระดับเลยนะคนละ feel เลยแม่งห่างกันมาก ก็เลยไม่ได้เจอหรือว่าตอนข้างนอกก็ไม่ไม่ค่อยทันกันเท่าไหร่จริงๆก็แบบแบบเกือบทันก็ วนกันไปวนกันมานะประมาณนั้น แต่ทั้งคู่มีความเชื่อมโยงกันผ่านเข็มขัดแชมป์โลก เอ็น ดับเบิลยู เอ นะครับ เหมือนที่หลายคนน่าจะเห็นสถิติไปแล้วว่า เอ เจ แล้วก็ Cody Rhodes เป็น สอง จาก สี่ คนนะในประวัติศาสตร์วงการมวยปล้ำที่เคยคว้าแชมป์โลกทั้ง WWE และแชมป์โลก เอ็น ดับเบิลยู เอ ก็จะมี Buddy Rogers Ric Flair เอ เจ Styles แล้วก็ Cody Rhodes เนี่ยแหละครับล่าสุด ซึ่งเรื่องนี้ก็ถูกพูดถึงไปแล้วในศึก SmackDown ตอนที่ผ่านมาเนาะซึ่งแน่นอนพอโคดี้พูดปั๊บแม่งก็ต้องเชื่อมเรื่องกับเรื่องนี้ แต่มากกว่านั้นครับ เผื่อใครไม่ทราบ นะ ก็คือ เอ เจ Styles เนี่ยคือคู่ต่อสู้คนสุดท้ายครับ ของ Dusty Rhodes ในแมตช์ชิงแชมป์โลก เอ็น ดับเบิลยู เอ ตอนนั้นต้องย้อนกลับไปในปี สองพันสาม ที่เป็นศึกที่ตอนนั้นน่าจะยังเป็น เอ็น ดับเบิลยู เอ ที เอ็น เอ ในช่วงเริ่มต้น น่าจะยังเป็น Weekly Pay-Per-View ด้วยเออ นะซึ่งตอนนั้นก็เป็น Dusty แพ้ให้กับรุ่นน้องอย่าง เอ เจ Styles ที่เป็นดาวรุ่งพุ่งแรงมากๆมาถึงวันนี้โอ้โหสลับกันใช่ไหมเออเป็น เอ เจ มาเจอลูกชาย Dusty อย่าง Cody Rhodes บ้างก็ถือจะน่าจะเป็นเรื่องที่ เรียกว่าน่าจะเป็นเรื่องที่น่าสนุกในทีเดียวนะครับตามนั้นก็เดี๋ยวรอกันว่าจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าแต่ก็ถือว่าเอาข้อมูลมาคุยให้ฟังก่อนก็แล้วกันนะคือถ้ามันเกิดขึ้นก็เอาเป็นว่าเพื่อนๆก็จะได้รู้ก่อนใครอ่านะตามนี้ โอเคหลังจากฟังไปแล้วครับเรื่องราวต่างๆเหล่านี้เพื่อนๆรู้สึกอย่างไรบ้างก็สามารถคอมเมนต์ได้ครับใต้คลิปด้านล่างนะครับแล้วก็ฝากด้วยครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องของเรื่องมวยปล้ำ wrestory แล้วถ้าใครอยากที่จะสนับสนุนเพิ่มเติมสามารถที่จะสนับสนุนได้ครับผ่านทางระบบ Super Thanks ในคอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างหรือว่าในส่วนของสปอนเซอร์ก็สามารถติดต่อได้ครับผ่านทางเพจ Facebook ของเรื่องมวยปล้ำ wrestory ได้เลยนะครับคลิปนี้ผมโดโมและช่องของเรื่องมวยปล้ำ wrestory ต้องขอลาไปก่อนแล้วครับเจอใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ